ครับสวัสดีครับ พี่บุญช่วย
ครับ
ถึงไหนแล้วเนี่ย
อ่า
เรื่องเล่าพี่แหลมเยอะนะ
ตอนที่แล้วเราถึงตอนที่ว่า
สนุก
เป็นประธานสโม
เป็นนายกสโมสร
พี่แหลมเป็นนายกสโมสรละ
ก้าวขึ้นมาเป็นนายกสโมสรนักศึกษาครับ
ใช่ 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 โดยการล็อบบี้เพื่อนๆบอกกูอยากเป็น
ครับ ครับเพราะว่ามีไอดอลคือพี่ยิ้ม
มีอยากทำอะไรหลายเรื่อง
แล้วก็มีความมุ่งหวังที่เรียกว่ามีเป้าหมายแล้วนะครับแล้วเป็นไงพี่เป็นประธานสโม
ผมทำหลายอย่างผมทำหลายอย่างที่อยากทำ
นายกสโมครับ ครับ
ตั้งแต่เริ่มพารุ่นคุณไปเที่ยวแม่ยะ
ครับ
จำได้น้องดานี่ก็บอกเหนื่อยมาก
ครับ ครับ
เหนื่อยมากขึ้นแม่ยะเนี่ยเพราะเป็นความประทับใจ
ครับ น้องดานี่รุ่นผมนะครับ
น้องดาเนี่ยเป็นรุ่น
ตอนนี้เป็นเรียกว่าเป็น timer อยู่
ใช่
ครับ
เราพาน้องไปเที่ยวในสิ่งที่เรารู้สึกว่าคนจาก หลายส่วนที่ไม่เคยมาเชียงใหม่ไม่เคยมาทางเหนือเนี่ยถ้าไปเห็นน้ำตกแม่ยะนี่จะอลังการมาก
ครับ อืม
ครับ
นะครับนั่นคือสิ่งที่เราประทับใจว่าคนหลายคนที่มาอยู่ในวิศวะแล้วได้มีโอกาสได้ไปสัมผัสน้ำตกแม่ยะเนี่ย
อืม
มันจะรู้สึกดี
ผมเข้าใจแล้วล่ะว่าพี่ต้องการให้รุ่นผมอะทรมานร่วมกัน นะครับ
เหนื่อยมาก
เดี๋ยว
ฮะทรมานร่วมกันแล้วจะมีความรู้สึก
ไกลมาก ไกล
จะได้เกิด
ว่า
ใช่
ความกลมเกลียวสามัคคี
มันมี มันมีประสบการณ์
ใช่ใช่ใช่
กันรัก
มี
เราเอง
กัน
ประสบการณ์
ได้รับตัวนั้นมาแล้วมันหายไปตอนผมปี 2ก็ไม่มีพา
อืม ครับ
ครับ
ไปแม่ยะปี 3ผมก็ไม่มีพาไปแม่ยะผมนึกว่าเอ้ยปี4เนี่ยกูขอเป็นเถอะจะพาน้องไปแม่ยะ
ครับ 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 ครับ
นั่นคือสิ่งที่ผมคิด
ครับ
และมีกิจกรรมอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมได้ทำแล้วผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เราได้ทำเพื่อพวกเรา
ครับ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องการทำให้บาสเราชนะเกษตร
อืม
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ผม
อันนี้ไฮไลท์เลยพี่
ไฮไลท์เลยผมอยากชนะเกษตรมากผมอยากชนะเกษตรมากเพราะตั้งแต่ผมอยู่วิศวะมา3ปีปี1ปี2ปี3วิศวะแพ้เกษตรตลอด
ครับ ครับ
บาสนี่แพ้ตลอด
แล้วก็ตีกันตลอดหรือเปล่าพี่
ไม่ตีแต่ว่าเหมือนกับว่า
มันหึ่มหึ่ม
มันทำอะไรไม่ได้พี่ก็จะบอกว่าน้องยาน้องยา
อืม
อืม
อืมอืม
พอผมขึ้นมาบอกน้องเต็มที่เลยน้องเต็มที่เลยไม้ไล่นี่พี่เตรียมไว้แล้ว
ได้ข่าวว่ามีการตระเตรียม
พี่เตรียมไว้แล้ว พี่ตะเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนั้นบาสมันขาดไง
ครับ ครับ
คือเนื่องจากว่าปกติแล้วเนี่ยบาสมันจะสูสีมาก
ครับ
คือวิศวะเกษตรที่แข่งกันแบบว่าโอ้โหมันมึงชุดได้กูชุดได้ชุดได้กูได้
ครับ
ครับ
มันก็เลยโอ้โหมันเป็นชวนให้ตีกันมากเลย
ครับ
อืม
ครับ
แต่วันนั้นเนี่ยมันตีไม่ออกเพราะว่าวิศวะชนะ
โอ้โห
วิศวะชนะขาดเลยพวกเราบาสเก่งมากปีนั้นน่ะ
เตรียมอะไรไว้บ้างพี่มีดอรัญยิก M16 อะไรพวกนี้
ผมเตรียมทั้งไม้ใช่ไม้หน้าสามเหล็กเหล็กเส้นนะแฉลง
เด็กเส้นโอ้โห
จาก shop ช่าง shop โยธาเอามาตัดเลยเตรียมไม้เตรียมเหล็ก
อ๋ออ๋อ อ๋อเตรียมเหล็กเส้นเลย
วางไว้เลยแล้วบอกแต่ไม่ได้บอกพวกปีหนึ่งนะบอกปีสองขึ้นไปเลยว่าเฮ้ยใต้แป้นบาสนะใต้อัศจรรย์นะ
ครับ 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 ครับ
ตรงหน้าหอสามนะตรงนั้นนี้
อ่า
กูเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วน้องตีเลยถ้ามีปัญหาตีเลยพี่รับผิดชอบเองโอ้โหนี่คือสิ่งที่เรา
อ่า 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 ครับ
แล้วเชียร์ที่เชียร์แบบนะ
อันนี้คือความในใจนายกสโมนะครับ
ความในใจที่เราขาดมานานแล้วเรารู้สึก
ปี ปี2526นะครับท่านผู้ชมนะครับ
26 เราได้ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่ากูทำให้บาสชนะ
ครับ
แล้วก็บาสมันขาดไปหน่อย
ก็เลยไม่ได้ตีเพราะว่าชนะครับ
ก็เลยไม่ได้ตีแต่ว่าเราทำให้รู้สึกว่า
ครับ
อาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนต้องมาขอร้องเราหรือว่าประธานทางฝ่ายเกษตรเองหรือว่าพวกเราเองก็ได้คุยกันว่า
ครับ ครับ ครับ
อย่าให้มีเรื่องวันนี้อย่าให้มีเรื่องขอเถอะอย่าให้มีเรื่อง
ครับ ครับผม
แต่เราเองเนี่ยผมบอกไปคุยกับ นั่นคนอื่นแล้วกันแต่ถ้าถามกูนะกูตีอย่างเดียว
ครับ ผมทำงานอยู่ศาลนะครับพี่อย่างนี้เขาเรียกว่าไตร่ตรองไว้ก่อนครับครับผม
แต่ต้องไปก่อน โดนแน่นอนแต่นั่นคือคนที่อยู่ในวัยประมาณสัก21นะ
ครับ
21 22ก็ใกล้จบแล้วเนี่ยมันก็คือวัยที่เรารู้สึกว่า
ครับ
เราไม่อยากให้วิศวะต้องมาบอกว่าน้องอย่าเลยน้องอย่า
ครับ
ครับ
เลยน้องอย่าเลย
ครับ ครับ
ผมบอกว่าน้องเอาเลยน้องเอาเลยนี่คือสิ่งที่ผม
อืมอืม ครับ
ทำได้ <laughs> แล้วก็อยากที่จะบอกว่า
แต่น้องๆก็ไม่รู้นะสุดท้ายแล้วน้องไม่รู้ครับ
น้องๆไม่รู้หรอกไม่รู้ แล้วเราก็ทำหลายอย่างนะครับเราทำ
ครับ ไอ้น้องน้องพวกนั้นก็คืออย่างผมอย่างดาอะไรนี่นะพี่นะ ก็คือน้องรุ่นนั้นเนี่ย อืม
นั่นคือสิ่งที่เราพยายามที่จะทำให้รู้สึกว่าวิศวะไม่ได้เป็นรองเกษตรนะ
ครับ ครับ
เราพร้อมจะจัดการถ้าคุณ
ครับ
มาข่มเหงหรือคุณมารังแกเราหรือมาฟอร์สเราทำให้เราเล่นบาสไม่ออก
ครับ ครับ
เราเต็มที่
แล้วมันยังมีกิจกรรมอีกหลายอย่างที่พี่แหลมประทับใจในเรื่องของน็อตเลิงล่าอย่างงานอะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ งานบริจาคโลหิตดีเด่น
อ่า
นี่
อ่าเพราะว่า
ได้รางวัลบริจาคโลหิตดีเด่น
ใช่ใช่
ได้มาไงครับพี่
ใช่เพราะตอนนั้นเราจัดรับน้องร่วมกันกับวิศวะพยาบาล
นี่
อ๋อครับ
เราก็เลยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคณะพยาบาลเพราะฉะนั้นเวลาเขาขอความร่วมมือเรื่องการบริจาคโลหิตวิศวะก็จะให้ความร่วมมือดี
อ่า อ่า
ครับ
อ๋อ
มากปีนั้นบริจาคโลหิต4 ครั้ง <laughs> ไม่รู้เลยซ้ำไปว่าตัวเองต้องขึ้นมีโอกาสได้เข้าไปรับโล่จากประเทศเลยเพราะว่าวิศวะบริจาคโลหิตดีเด่น
อ่า อืม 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 ตอนอยู่ปีหนึ่งเนี่ยมีโลหิตเหมือนกันแต่ไม่ได้บริจาคส่วนใหญ่จะหยดอยู่ตามพื้นถนนนะครับแต่ว่าปีสี่เริ่มเสียเลือดไปในทางดีเพราะว่ามีแฟนเป็นพยาบาลนะครับ
ตอนนั้นได้ มีแฟนเป็นนักดนตรีเล่นกีตาร์วงพยาบาล
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยต้องบริจาคโลหิตร่วมกับคณะพยาบาล
ครับ นี่ถ้ารักมากก็อาจจะบริจาคตับไตไส้พุงอะไรไปหมดแล้วนะครับก็ อันนั้นคือตอนเป็นนายกสโมนะครับซึ่งในความรู้สึกของผมซึ่งอยู่ปีหนึ่งเนี่ยก็ต้องเรียนพี่แหลมว่า ในความรู้สึกของรุ่นผมเนี่ย พี่แหลมนี่คือไอดอลคนหนึ่ง
ครับ
นะครับเหมือนที่พี่แหลมรู้สึกกับพี่ยิ้มเลย
ครับ
นะครับเห็นว่าพี่แหลมเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็น leader นะครับในความรู้สึกของ น้องๆปีหนึ่งตอนนั้นนะครับก็เรียกว่าก็ต้อง บอกพี่แหลมตอนนี้ว่า ในตัวตนของพี่แหลมเนี่ยในความรู้สึกของน้องๆเนี่ยจะเป็นไอดอลและเป็นฮีโร่มา ตลอดจนปัจจุบันนะครับพี่
ตลอด ครับ
ก็หลังจากนั้นก็ พี่แหลมก็จบมาทำงาน
ใช่ครับ
เดี๋ยวตอนหน้านะครับเรามาฟังชีวิตพี่แหลมในวัยทำงาน
ในช่วงทำงาน
ครับพบกัน
ครับ
ครับ
ตอนหน้าครับ